สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสริปามานิกามัน เป็นครูผู้ดูแลเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำมัสยิดบ้านกุบังปะโหลด สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอค่ะ คนพิการที่เข้ามาอยู่ในศูนย์ จำนวน1คนนะคะ คือนางสาว Pattama Kepan ค่ะ หน้าที่ของเขาก็คือมีหน้าที่ช่วยกวาดขยะล้างห้องน้ำห้องส้วมนะคะ แล้วก็มีหน้าที่ช่วยคุณครูรับเด็กในตอนเช้าด้วยนะคะ หลังจากเสร็จภารกิจตรงนี้เขาก็จะช่วยแม่ครัวในการจัดเตรียมอาหารกลางวันให้กับเด็กๆค่ะ แนวทางพัฒนานะคะ คุณครูพยายามแนะนำให้เขาได้พัฒนาจากที่ว่าเริ่มแรก เขายังไม่รู้จักการ ถ่ายเอกสารเขายังทำไม่ถูกหลังจากนั้นคุณครูก็ได้แนะนำให้เขารู้จักการถ่ายเอกสารเล็กๆน้อยๆซึ่งตอนนี้เขาสามารถทำได้เองนะคะ คือสามารถ ทำงานง่ายๆด้วยตัวเองได้ค่ะ ก่อนที่จะมีคนพิการเข้ามานะคะ เช้าๆนะคะ คุณครูจะต้องเตรียมกวาดขยะ ล้างห้องน้ำเองนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะรับเด็กด้วย ซึ่งจะทำให้คุณครู วุ่นวายไปหน่อยตอนเช้าในตอนเช้านะคะ แต่หลังจากที่มีคนพิการเข้ามาช่วยตรงนี้คุณครูช่วยคุณครูแบ่งเบางานได้เยอะขึ้นนะคะเพราะเขาสามารถช่วยทำให้ ช่วยคุณครูลดภาระคุณครูได้มากขึ้นนะคะ ค่ะสุดท้ายดิฉันก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Leasing ICBC ไทยจำกัด ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของคนพิการทำให้คนพิการมีรายได้ และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างไม่มีอุปสรรคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัว ดิฉันชื่อนางสาว Pattama Kepan พิการสื่อความหมายทางการได้ยิน ตำแหน่งธุรการแม่บ้านค่ะ 2 ประวัติการจ้างงาน ก่อนที่จะมารับหน้าที่ธุรการแม่บ้าน ดิฉันได้ทำการเกษตรทั่วไปอยู่กับบ้านรายได้ไม่เพียงพอ ในการใช้จ่ายในครอบครัว 3 หลังได้งานชีวิตดีขึ้นด้านใดบ้าง เมื่อได้งานธุรการแม่บ้านชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้นมากจากเมื่อก่อนรายได้เพียงพอในการใช้จ่ายและเหลือออม ด้านสังคมมีสังคมมากขึ้นและหลากหลายในการทำงาน โลกทัศน์กว้างขึ้นและมีความมั่นใจมากขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง มอบคุณค่าที่ได้รับจากการทำงานชีวิตมีคุณภาพได้รับการยอมรับจากผู้อื่นและเพื่อนร่วมงาน ข้อ 5 สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณบริษัทลิสซิ่ง ICBC ไทยจำกัด ที่เห็นความสำคัญของผู้พิการและขอให้บริษัทนี้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป